เดียวเท่านั้น สั่นสั่น
วันนี้เราจะมา ตัดเอายอดมะพร้าวไปแกงครับ นี่ ยอดมะพร้าวยอดมะพร้าว
นี่
ตัดกับตะจุย
โอ้ยสมีดเลยฟันปูน หมาแล่นออกมาเนี่ย
ปิดไปแล้ว
อืม มันเลี้ยงหมาดุพันนี่ เขาเลื่อยหันได้หรือมั้ง ไม่อย่างนี้เนาะแม่งเอาสอบงัด
บ้านหลังนี้เย็นดีนะห้อง
มันบ่ได้หนักปานใดล่ะ
เอามึงยกแน่น่ะ
มันบ่หนักดอก
เออ
มันบ่หนัก
เดี๋ยวอย่าโดนหันให้บักตันยกเอามาผ้าลอง อืมมันหนีบเรื่อยยก
หนึ่ง
ยก
อืดเอาเอามาผ้าลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทดสอบกันอืดเออไม่หนักนี่เลยเอายกขึ้น
เอา
บักผ้าลองกัน
เดี๋ยว
อึ๊บ
เดี๋ยว
เออเออได้แล้วเออ
เอาเรื่อยมา
มึงก็พูดช้าเลย
โอ้บ้านละจุยมุงหลังคาแล้ว
ราคาอะไรราคาสีแดงป่ะ
หลังคาสีขาวเงิน
สีเขียว ไม่ได้อยู่เขาหรอก นู่นเขาไล่ไปอยู่ข้างหลัง เขาจะปลูกกระต๊อบให้อยู่
เขาทำรีสอร์ทให้
เออ
โอ้มุงหลังคาแล้วก็ไม่ร้อนแล้วงั้นน่ะ
อืม ลุยให้ไม่มางวะ คิดว่ามันมั่งออกแล้วมันจะปลูกให้ก่อนไม่ปลูกมันนอนปลูกข้างหลังใหม่วะ กูนอนเต้น
เขาหาช่างอยู่หาช่างมาทำให้อยู่
กำลังรอเสาอยู่
เออแหละรอเสาอยู่
เอ้ยเสายังหล่อไม่ทันเสร็จ ค่อยๆอะเรืออย่าหัก
เรียบร้อย
ขาดยัง
ขาดแล้ว ได้กินเนี่ย
ไหนคิดตรงไหนทีนี้
อ่ะตัวจุ้ยพลิกไปก่อน ผมมาเลื่อยออกก่อนเดี๋ยวพลิกออกก่อน
มันมีตัวยังไม่ขาดเรื่องรางนะ
อ่ะ
แต่เหยียบไม้มันอยู่
อ่ะ ตาเจ้าเหยียบเนี่ยเจ้าเหยียบทางมันอยู่น่ะ
ไม่ดิ
นี่สิ
สไลด์มันเนี่ยเออพลิกไปทั้งพุ่นเลยพลิกทั้งตั้นน่ะ อ่ะ พลิกขึ้นมา
แล้วไงลูกนึง
แต่กินง่ายๆเลย ของสุดยอด
มา มาแบก
โอ้ไหวเหรอเนาะ
ไหวไหนเมื่อกี้มันยังยกไหวอยู่อ่ะ มาจับ
เอาขวานตายวันนี้
อ่ะพลิกมา แบกข้างไหนตัวแบกเลย มา
ไปหุ่นบันยายอ้วน
เข้าบ้านเลย
ไปบันยายอ้วน ไปพายหุ่น
ไป ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
เหรอ เอามาให้อย่าง
เนี่ยมันอ่อนอยู่นะ
เนี่ย
เออ
เอา ใช้ได้ยัง
โอ้
<laughs> สุดยอด ลองใส่ปากยำมึงอย่างหวานดีก็ยัง หวาน แถวนี้แหละข้างๆมัน ผ่าออกมา
วันดีวันดี
หวาน นี่
ไม่ได้
อันนี้เออ เฮ้ยหลอกเลย
อืม
ตรงไหนมันอ่อนก็เอา
มันอ่อนเลยแต่จุย
เออมันอ่อนก็เอา
มันแตกแต่มันอ่อนเลย
นี่ได้หมด
อ่ะ
หายอย่างมาเจาะแข็ง
โอ้
กินได้
แข็งอยู่เนี่ย
เลยแข็งก็ไม่เอา
เออ
กิน
โอ้ย
ปาด แกก็ไม่เอา
ลองดูดิ
มีแขวยำมีแขว ไปพอ หอบไป สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
นี่ครับสุดยอดคำว่าสุดยอดนี่แหละสุดยอด เราจะไปกินแกงยอดกันวันนี้ ผัดใส่กุ้งก็ได้ ต้มยำก็ได้หรือว่าแกงก็ได้อร่อยดีครับ
จะไปหาที่ไหนอาหารสุดยอด
อาหารสุดยอดครับ บ๊ายบาย